วันนี้พรรคก้าวไกลมีการจัดงาน Hackathon รัฐธรรมนูญฉบับก้าวไกลทดลองให้ประชาชนสวมบทบาทเป็นสภาร่างรัฐธรรมนูญสำรวจปัญหาของรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และร่วมร่างรัฐธรรมนูญในหมวดต่างๆที่ทางพรรคมองว่าจะเป็นเส้นทางสู่การสถาปนาระบบการเมืองและสังคมประชาธิปไตยครับ พรรคก้าวไกลจัดกิจกรรม Hackathon รัฐธรรมนูญฉบับก้าวไกลในโอกาสครบรอบ เก้าสิบ ปีการปฏิวัติสยาม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โดยรับสมัครบุคคลทั่วไปเข้ามาทดลองสวมบทบาทเป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร เพื่อระดมความคิดร่างรัฐธรรมนูญที่ประชาชนอยากเห็น พริศ วัชรศิลป์ ผู้จัดการการสื่อสารและการรณรงค์นโยบายพรรคก้าวไกลในฐานะผู้จัดกิจกรรมชี้ให้เห็นถึงปัญหาของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันทั้งที่มากระบวนการและเนื้อหาที่มองว่าร่างขึ้นเพื่อการสืบทอดอำนาจหลังรัฐประหาร
ครับวันนี้เนี่ยผมอยากจะ พยายามฉายภาพให้เห็นด้วยนอกจากระดมความเห็นฉายภาพให้เห็นว่า หนทางหรือว่าทางออก ในการนำไปสู่รัฐธรรมนูญที่มีที่มากระบวนการเนื้อหาที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยและจะเป็นทางออกให้กับประเทศได้วิกฤตการเมืองของประเทศได้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับผมคิดว่าเป้าหมายปลายทางทุกคนคงเห็นตรงกันนะครับว่าด้วยปัญหา สารพัดอย่างที่ที่มีอยู่เนี่ยเป้าหมายปลายทางสุดท้ายคือการมีร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับที่ประชาชนมีส่วนร่วมในการร่างอย่างแท้จริง
พริษฐ์มองหนทางที่จะเดินไปสู่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ผ่าน สาม ก้าวเดิน คือการยกเลิกอำนาจสวเลือกนายกรัฐมนตรี การแก้ไขรายมาตราที่เร่งด่วน และการแก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านสสรที่มาจากการเลือกตั้ง
มันก้าวแรกคือการยกเลิกมาตรา สองเจ็ดสอง หรือว่าการปิดสวิตช์สวนะครับซึ่งจะมีร่างของภาคประชาชนที่เสนอในการยกเลิกมาตรา สองเจ็ดสอง ซึ่งคาดว่าจะเข้าสภาในหนึ่งเดือนข้างหน้านี้เพื่อคืนหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงให้กับประชาชนแล้วก็ทำให้การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นเร็วนี้เนี่ยเป็นการเลือกตั้งที่มีความหมายอย่างสมบูรณ์แบบก็คือไม่มีสวสองร้อยห้าสิบคนสามารถเข้ามาขัดเจตนารมณ์ของประชาชนผ่านคูหาได้ ก้าวที่สองครับคือเมื่อยกเลิกมาตรา สองเจ็ดสอง ไปแล้วปิดสวิตช์สวไปแล้วการเลือกตั้งกลับมามีความหมายอย่างสมบูรณ์แล้ว เรายังเห็นถึงหลายปัญหาที่จำเป็นต้องแก้ไขนะครับหลายมาตราที่ที่เร่งด่วนจะต้องแก้ไขนะครับไม่ว่าจะเป็นอำนาจอื่นๆด้านวุฒิสภาไม่ว่าจะเป็นที่มาของศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระนะครับที่ยังไม่เป็นกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นกลไกยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีหรือไม่ว่าจะเป็นการพยายาม จะ ยกระดับการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพมากขึ้นรวมถึงการวางหลักประกันเรื่องการกระจายอำนาจเพราะฉะนั้นยังมีอีกหลายมาตราหลายประเด็นที่เร่งด่วนต่อการแก้ไขนะครับแล้วก็ก้าวสุดท้ายก้าวที่สามครับคือการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็คือการมีการเลือกตั้งสสรนะครับที่มาจากการ เลือกตั้งของประชาชนทั้งหมดนะครับแล้วก็มีอำนาจในการพิจารณาแก้ไขทุกหมวดทุกมาตรานะครับเราเชื่อว่าการสร้างพื้นที่ปลอดภัยผ่านสสรให้ทุกคนที่อาจจะมีความเห็นที่แตกต่างกันสามารถมาถกเถียงร่วมกันได้หาฉันทามติให้กับสังคมได้จะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดในการขับเคลื่อนประชาธิปไตยของเราไปข้างหน้านะครับแล้วก็ทำให้อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนเหมือนกับที่ถูกประกาศไว้นะครับโดยเจตนาของคณะราษฎรเมื่อ เก้าสิบ ปีที่แล้วอันนี้ก็คือสามก้าวในการนำไปสู่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครับ
ส่วนประเด็นการเมืองในปัจจุบัน พริษฐ์มองว่าการเปลี่ยนรัฐบาลจะเป็นทางออกของปัญหาการบริหารราชการแผ่นดิน พร้อมทั้งเป็นทางออกสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มองว่ายังไม่ถูกตอบสนองเท่าที่ควรตลอดวาระที่ผ่านมา
ครับแต่วาระเรื่องรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะผมก็มีความเชื่อมั่นว่าถ้าเราสามารถเปลี่ยนรัฐบาลได้นะครับ ความรวดเร็วนะครับแล้วก็หนทางในการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยจะสดใสขึ้นแน่นอนนะครับและที่ผ่านมาเราเห็นว่าแม้นายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์เคยประกาศในสภาในปี หกสอง หลังหลังจากการเลือกตั้งหลังจากรับตำแหน่งว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นหนึ่งในสิบสองนโยบายเร่งด่วนนะครับเมื่อสามปีที่แล้วนะครับแต่ว่าผ่านมาสามปีผ่านมายี่สิบเอ็ดร่างที่ถูกเสนอเข้าไปในสภาผ่านประมาณ สองแสน กว่ารายชื่อที่ถูกลงโดยภาคประชาชนเนี่ยก็เห็นว่าความคืบหน้าในการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ยังน้อยนิดนะครับมีผ่านไปแค่ร่างเดียวก็คือเรื่องของระบบเลือกตั้งซึ่งก็ยังไม่ได้แตะหัวใจปัญหาของรัฐธรรมนูญหกสิบเรื่องการเรื่องกลไกการสืบทอดอำนาจนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า เวทีเลือกตั้งจะเป็นเวทีสำคัญในการส่งเสียงอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อ แสดงให้เห็นว่าประชาชนอยากเห็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับแต่ว่าถ้าพลเอกประยุทธ์รับฟังอยู่นะครับก็ไม่ต้องรอเลือกตั้งก็ได้นะครับความจริง ถ้า เขามีเจตจำนงเพียงพอนะครับตามที่เขาประกาศไว้ในสภาว่าการแก้รัฐธรรมนูญเป็นนโยบายเร่งด่วนก็อยากเห็นความกระตือรือร้นนะครับแล้วก็แล้วก็แล้วก็ท่าทีของพลเอกประยุทธ์ที่สนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญมากกว่าที่เป็นอยู่ปัจจุบันที่พยายามจะ ลอยตัวเหนือปัญหาและบอกว่าเป็นเรื่องของรัฐสภา
งานในวันนี้มีการกล่าวปาฐกถานำโดยปิยบุตรแสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้า เกี่ยวกับความเป็นมาของการปกครองไทยในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตลอดจนความบกพร่องของรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่มองว่ามีอยู่ทั้งสิ้น ห้า ประการด้วยกัน
ห้า ห้าประการคือประชาชนไม่ได้เป็นผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญโดยแท้จริง รัฐธรรมนูญบั่นทอนองค์กรที่มาจากการเลือกตั้ง รัฐธรรมนูญที่ทำให้สิ่งที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญชอบด้วยรัฐธรรมนูญตลอด รัฐธรรมนูญที่ เป็นอาวุธเครื่องมือนะครับในการสืบทอดอำนาจและปราบปรามฝ่ายตรงข้ามตัวเอง และสุดท้ายเป็นรัฐธรรมนูญกรงขังที่ไม่ยอมให้เราแก้หรือให้เราเปลี่ยนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะตลอด เก้าสิบ ปีนะครับเรา พูดง่ายๆประชาชนไม่เคย ใช้อำนาจชนิดหนึ่งที่ติดตัวพวกเรามาแต่กำเนิด อำนาจนั้นก็คืออำนาจก่อตั้ง ระบอบการปกครองอำนาจก่อตั้งรัฐธรรมนูญ เก้าสิบ ปีเนี่ยอำนาจเนี่ยนอนหลับตลอดไม่เคยตื่น ปลุกเอาอำนาจเนี่ยขึ้นมานะครับแล้วถึงเวลา ถ้ามันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันไม่เคยได้เสียบปลั๊กเลยตลอด เก้าสิบ ปีเนี่ยตอนนี้ได้เวลาเสียบปลั๊กเดินเครื่อง เอาอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญของประชาชนมาใช้อย่างแท้จริงได้แล้วครับขอบคุณครับ
นอกจากนี้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมยังได้ฟังบรรยายตลาดวิชารัฐธรรมนูญจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ในแต่ละหมวดในรัฐธรรมนูญ ได้แก่ รัฐสภาโดยพริษฐ์ วัชรสินธุ ระบบเลือกตั้งโดยสิริพันธ์ นกสวนสวัสดี ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระโดยเข็มทองต้นสกุลรุ่งเรือง กระจายอำนาจโดยณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ และสิทธิเสรีภาพโดยสามชายศรีสัน ในท้ายที่สุดพรรคก้าวไกลมองว่าอยากให้ประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นหนึ่งในนโยบายที่แต่ละพรรคการเมืองจะนำเสนอให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินผ่านการเลือกตั้งในสมัยหน้าด้วย ณัฐนนท์เจริญชัย The Reporters รายงาน